มีกลุ่มวัยรุ่นเขาทะเลาะวิวาทกันครับ
อืม
แล้วกระสุนปืนก็มาพาดโดน ที่ต้นคอ กระดูก คอแตกข้อ3ข้อ5ข้อ7ครับ
คือพี่โดนลูกหลง
ครับโดนลูกหลงครับ
คือจากการที่เขายิงกันน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แต่ว่าเด็กที่อยู่ในกลุ่มคือเป็นกลุ่มที่ผมก็รู้จักด้วยครับ
อืมค่ะ
คราวนี้ก็เลยโดนเขาคิดว่าเราเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นครับ
อื้อฮือ
ก็เลยยิงกระสุนเข้ามาครับ แต่ตอนนั้นผมปฏิบัติหน้าที่อยู่
อืม อืม
เป็นเมื่อก่อนผมเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด
ค่ะ
เก็บขยะครับ
ค่ะ
ก็เลยโดนลูกหลงแล้วก็ รักษาตัวตั้งแต่ปี 2546 ครับ
อื้อฮือ
จนปัจจุบันครับ
คือโดนเนี่ยคือโดนตรงช่วงท้ายทอยอะเหรอคะ
ใช่ครับตัด ไขสันหลังครับหมอก็เลยบอกว่าเป็นอัมพาตครับ
อืม
ที่มันฟื้นฟูไม่ได้เพราะว่า ไขสันหลังมันขาดเหมือนเราเห็นก้างปลาทูครับ
อืม
กระดูกปลาทูที่จะมีเส้นขาวๆครับ
ค่ะ
คือเส้นไขสันหลังมันขาดครับ ก็เลยฟื้นฟูไม่ได้ แล้วก็
ตรงช่วงมือ
กายภาพบำบัดไม่ได้ครับ
มันอ๋อทำกายภาพไม่ได้ด้วย
มีความรู้สึกแค่จากหัวถึงตรงต้นคอตรงนี้ครับ
ค่ะ
หลังจากต่ำลงไปจากนี้ไม่รู้สึกครับ
อื้อฮือ
ที่ตัวกระตุกเพราะว่ามันเป็น ปฏิกิริยาที่เส้นเอ็นมันตึงแล้วก็หลังมันปวดครับ
วันนี้เนี่ยเมย์ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ว่าตั้งใจจะมามอบเงินช่วยเหลือให้พี่เนี่ยจำนวน 6,000 นะคะ อันนี้ก็เป็นเงินจากของทางกลุ่มนะคะ ทุกคนร่วมช่วยกันมา
ครับ
อันนี้สามารถรับไว้ใช้จ่ายได้เลยนะคะพี่
ครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะฟังดูแล้วน้ำเสียงดีกำลังใจดีมากๆเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่เมย์ครับ ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านแทนพี่ฮาร์ทด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ